ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับ มื้อนี้ อยู่ท่ามกลางแสงแดดครับ ซึ่งเป็น ที่เขาฤดูแล้งแล้วครับ ซึ่งฤดูแล้งนี่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ภาคอีสานนี่ความแห้งแล้งนี่ บ่น้อยหนา แถบแอฟริกาครับ ซึ่งพื้นที่ทำการเกษตรนี่หลังจากทำนาแล้วนี่ ที่มีความเขียวขจีนี่ถึงนาแล้งเข้ามานี่ แผ่นดินนี่น่าจะมีแต่สีน้ำตาลเป็นส่วนมากครับ ครับสำหรับพืชที่เหมาะสม กับนาแล้งครับ ซึ่งภาคอีสานนี่ค่อนข้างจะเป็น สินค้าเกษตรตัวใหม่ครับ ซึ่งสามารถปลูกได้โดยที่บ่ต้องรดน้ำครับ ครับเป็นพืชชนิดใดนั่นเชิญชมครับ ครับ สำหรับพืช ที่ นิยมซึ่งเป็น สินค้าทางการเกษตรตัวใหม่นี่ ของภาคอีสานครับ ซึ่งเหมาะสม กับความแห้งแล้งครับซึ่งฤดูแล้งนี่ สิประมาณนี้แหละครับ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นสี น้ำตาลครับเพราะว่า ต้นไม้ ปรับสภาพสู่ ฤดูแล้งซึ่งมีน้ำหน่อยครับฝนบ่ตก ครับสำหรับ การปลูกพืช ทางภาคอีสานนี่ส่วนมากแล้ว ที่เหมาะสมก็คือการปลูก แตงโมครับ ซึ่งแตงโมนี่บ่ต้องการน้ำครับ ปลูก ไว้นี่ บ่ฮู้ว่าน้ำนี่มาแต่ไสแล้วครับเขาดูดกิน ซึ่งมีความหวานนำตัวครับ ซึ่งช่วงนี้นี่ขี่รถมา ทางภาคอีสาน อยู่ตามข้างทางแหละครับ ก็จะเห็น พ่อค้าแม่ค้านี่ นำ พืช ผลผลิต ที่ปลูกไว้ตามข้างทางนี่เอามาจำหน่าย อยู่ข้างถนนครับซึ่งหาซื้อได้ครับ ซึ่ง เศรษฐกิจ หมุนเวียน อยู่ในภาค การเกษตรนี่ก็ได้หลายพอสมควรครับ ซึ่งพืชตัวนี้ก็คือ แตงโมนี่ เฮ็ดให้เกษตรกรนี่พอจะมีรายได้เสริมหลังจากฤดูทำนาครับ ซึ่ง เคล็ดลับของการปลูกแตงโมนี่ สำหรับเกษตรกรท่านใด ที่ยังบ่ทัน มีเวลา หรือคิดไว้แล้วบ่ทันว่าง จึงมีเทคนิค ดีๆในการปลูก มานำเสนอครับ สำหรับ พันธุ์เกษตร ที่ส่วนมาก ที่นิยมปลูกนี่ ส่วนมากแล้วก็จะเป็น แตงโมจินตลาครับ ซึ่ง หลากหลายเมล็ดพันธุ์ครับกินนารีที่ก็มีครับ ซึ่ง แตงโมสายน้ำเพิงที่ข้างใน จะเป็นสีเหลืองนี่ ช่วงนี้ก็ได้รับความนิยม อย่างมากคือกันครับ ซึ่งการปลูก แตงโมนี่ก็ถือว่า เป็นการปรับ สภาพหน้าดินเป็นน้ำตัวครับ ซึ่ง แตงโมนี่ สามารถ เป็น พืชที่ย่อยสลายแล้วหลังฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนี่ เกษตรกร ก็สามารถ หว่านเขาได้เลยครับ ซึ่ง แถบภาคอีสาน ซึ่งมีความแห้งแล้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่ครับเบื้องลักษณะครับภูมิประเทศ ตรงนี้นี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพิกัดก็คือบ้านยาป่องครับ พื้นที่ มองไปใกล้ๆนี่ ก็จะมีสีน้ำตาลก็คือมาจากต้นเขาครับแล้วก็งัว ส่วนมากจะนิยมเลี้ยงงัวครับ ซึ่งพื้นที่รอบๆจะมีต้นไม้ หลากหลาย สายพันธุ์ครับ ซึ่งส่วนมากสีนิยม เลี้ยงงัวเนี่ยเพราะว่า มันสู้กับแดดได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นควายนี่สู้แดดบ่ได้ครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นแดดประมาณเที่ยงนี่ต้อง เอาลงนอนน้ำครับสำหรับควาย แต่ว่างัวนี่ยืนหากินได้สบายครับ ทนแดดแน่ ครับสำหรับยืนอยู่ 3-4 คนนี่คือหุ่นไลกาครับ พอปลูกแตงโมนี่ ไก่เพิ่นมัก เพราะว่าไก่ก็ต้องการอาหารคือกันครับต้องการวิตามิน ต้องการน้ำแตงโมนี่ก็ มักจิกครับ ซึ่ง เป็นอาหารของไก่คือกัน ครับ เคล็ดลับ สำหรับในการปลูกแตงโมนี่ มีบ่หลายครับ ง่ายๆพื้นๆส่วนมากแล้วนี่ เพิ่นสิกล หรือขุดหลุมครับเป็นหลุม หลุมหนึ่งนี่ ถ้าเกิดต้นหนึ่งกับพ่อครับ หลุมละต้นเด้อครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ย15 15 15ล่องก้นครับ กับมูลสัตว์ แล้วก็นำลงปลูกเรื่อยๆครับ เมล็ดพันธุ์นี่ พันธุ์ใดดี ดีทุกพันธุ์ครับ เพราะว่า ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรมาแล้วนะ เคล็ดลับก็คือ หลุมหนึ่ง ต่อเมล็ดหนึ่งนะครับพี่น้อง หลังจาก แตกเครือออกมาแบบนี้ครับลักษณะแตกเครือออกมาเขาเรียกว่าล่มเครือ หลังจากออก ผลผลิตแล้วนี่ ให้ตัดยอดเลยครับ เครือหนึ่งให้ได้ หน่วยหนึ่งครับหรือผลหนึ่งนี่แหละมันจะเห็นให้ลูกนี่โตครับ บ่มีหยังหลายครับ สำหรับ เทคนิคง่ายๆก็คือหลุมหนึ่งต่อต้นครับ เมล็ดละ คุ้มละเมล็ดครับ ง่ายๆ กันสองนี่มันสิแย่งอาหารกันครับ มันจะเฮ็ดให้ อาหารบ่เพียงพอเพราะว่า ฤดูแล้งนี่ การ แร่ธาตุต่างๆนี่ มันมีหน่อยครับ สิ่งมัน บ่มีน้ำ ที่สิไปหล่อเลี้ยง ลำต้นหมากไม้ปานใดส่วนมากแล้วสิเป็นหมอกครับ ครับ สำหรับ ท่านใด ที่สิปลูก เป็นพืช เชิงเศรษฐกิจแบบหลายๆหาไร่10 ไร่ขึ้นไปนี่ เหมาะสมครับ ปลูกไว้ ถ้าเป็นอินทรีย์นี่แฮ่งแต่ดีเด้อครับพี่น้องใช้ สารสกัดจุลินทรีย์พวก ใส่ EM ถ้าเพิ่ม EM ไปแล้วนี่ ฉีดพ่น ช่วงเช้านี่ สิเฮ็ดให้ผลผลิต แตงโมนี่หวานขึ้นครับ ซึ่งบ่ นิยมบ่อยากให้พี่น้องเกษตรกรนี่ใส่สารเคมีปานใดครับ เพราะว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เป็นพืชที่น่าปลูกครับพี่น้อง สำหรับ แตงโมนี่ ช่วงนี้ ขายเป็นกิโลครับ แต่ก่อนนี่ขายเป็นลูกเด้หน่วยหนึ่งนี่20 บาทครับ ช่วงนี้โลหนึ่ง7 บาท 10 บาทก็มีครับขึ้นอยู่กับ หม่องที่มีผลผลิตหน่อยหลายครับ ซึ่งการดูแลนี่บ่ได้ยากเลยสำหรับแตงโมครับบ่คือพืชตัวอื่น ปลูกแล้ว ถ้างอกก็ เตรียมตัวรับทรัพย์ทันทีครับ หลักๆก็คือ เคล็ดลับปลูก1หลุม ต่อ1เมล็ดครับ หลังจากออกผลผลิตมาแล้วนี่ให้ตัดยอดครับนี่ ถ้ามาแบบนี้เป็นหน่วยแล้วนี่ให้ตัดยอดออก เพื่อบ่ให้สารอาหารนี่ไป สะสมอยู่น้ำยอดครับซึ่งจะเจริญเติบโตไปหลายเรื่อยๆครับสำหรับเคล็ดลับการปลูกแตงโมสำหรับคลิปนี้นี่ นำเสนอให้พี่น้องเกษตรกรนี่นำไป ปรับใส่ครับ สำหรับท่านใดที่มีพื้นที่ว่างๆครับอยู่หลังบ้านหน้าบ้าน ปลูกใส่กระถาง ใส่ได้ปลูกจังไดก็ได้ครับสำหรับพืช แตงโม สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ครับเคล็ดลับดีๆนำเสนอให้พี่น้อง เอาไปใส่ครับ ซึ่งสูตรนี้ บ่มีหวงครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใด ที่อยากปลูก ง่ายๆครับหลุมละต้น หลังจากออก ผลแล้ว ให้ตัดยอด หลังจากนั้นปล่อยทิ้งไว้ได้เลยครับรอเก็บผลผลิตอย่างเดียวครับ ถ้า มีสารอินทรีย์ สำหรับฉีดนี่ ยิ่งเป็นผลดีครับ ผลดีต่อสุขภาพเฮา และกับผู้บริโภคน้ำครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมและกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ